ดีครับมาพบกันกับการทำนายไพ่แบบสับๆใน EP 2 นะครับผมวันนี้เราจะใช้ Tarot of Dreams นะครับวันนี้เราใช้ Tarot of Dreams นะครับผมก็มาเลยกันละกันนะครับผมตั้งแต่วันจันทร์จนถึงประมาณวันศุกร์ก็คือ 23 จนถึงประมาณวันที่ 27 นะครับผมเริ่มตั้งแต่ลัคนาราศีใดดีก่อนเลยครับลัคนาราศีตุลไปก่อนเลยละกันนะครับลัคนาแรกราศีตุลนะครับวันจันทร์นะครับคุณได้เป็น The Queen of the Wands นะครับผมก็สามารถจะทำอะไรตามใจปรารถนาของคุณได้วันอังคารนะครับผมเป็น Page of Wands เนาะก็ลดลำดับลงมาหน่อยหนึ่งนะครับวันพุธนะครับคุณเป็น The Lover เป็นเรื่องของความรักคงได้ซ้ำกันนะวันพุธไปแล้ววันศุกร์ก็เป็น Page of Swords นะครับผมเพราะนั้นก็อาจจะต้องใช้ความสามารถของคุณในการเป็นมหาดเล็กนะครับผมมหาดเล็กดาบเนาะประมาณนั้นแล้วก็เป็น The Fool นะครับผมเมื่อไรเข้าตาก็ไม่รู้นะ The Fool นะวันศุกร์นะครับก็ทำอะไรทำการทดลองอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็คือโยนหินถามทางนะครับต่อไปก็คือลัคนาต่อไปคือลัคนาพิจิกนะครับลัคนาพิจิกนะวันจันทร์นะเป็น10 coin โอ้โหรวยสวยและรวยมากดีมากเลยนะครับผมวันอังคารนะครับก็เป็น The Emperor โอ้โหวันจันทร์เป็น10 coin วันอังคารเป็น The Emperor เนาะโอ้โหเป็นผู้ปกครองว่าแต่ว่าวันโอ้แต่ว่าวันพุธเองเป็น 8 ดาบโอเคลื่อนไหวไปไหนไม่ได้เนาะก็ต้องอยู่ติดกับบ้านเนาะวันพุธรหัสนะครับเป็น King of Wands เนาะเป็นราชาแห่งคทาไป แล้วก็วันศุกร์นะครับเป็น Nine of Swords นะสงสัยออกจะไปเที่ยวนอกบ้านแน่ๆเลยนะครับต่อไปก็คือลัคนาราศีธนูนะวันจันทร์นะเป็น The Hermit วันจันทร์พรุ่งนี้วันหยุดเนาะนั่งเหงาๆอยู่ที่บ้านไปวันอังคารเป็น 2 ถ้วยนะครับมีเรื่องที่ต้องออกไปคุยกันนะครับวันอังคารวันพุธก็กลายเป็น 10 ถ้วยเนาะก็ถือว่ามีสิ่งที่ดีๆเข้ามา แต่ว่าวันพฤหัสเองเป็น3 Wands 3 Wands ก็คือ3คทาเนาะก็มีเรื่องที่จะต้องจัดการวางแผนกันไปนะวางแผนอนาคตไปสว่าวันศุกร์นั้นจะกลายเป็นทั้งหมดก็คือ 4 ดาบเนาะฟื้นจากความตายประมาณนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องอะไรที่เราต้องฟื้นกลืนขึ้นมาจากการนั่นเองนะครับก็พักผ่อนไปยาวนานแล้วก็กลับมาใหม่นะลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีมังกรนะครับวันจันทร์นะครับเป็น The Knight of the Wands นะมีอะไรก็ทำเข้าไปนะวันอังคารนะก็เป็น5ถ้วยนะบางสิ่งบางอย่างนะเสียหายไปแล้วก็กลับคืนมาได้นะวันอังคารไปแล้วก็เป็นวันพุธนะวันพุธก็เป็น Eight of Cups เมื่อหายไปแล้วบางสิ่งบางอย่างก็กลับเข้ามาทดแทนกับเราแล้วครับแล้วก็มาเป็นวันพฤหัสนะครับเป็น6 Wands เนาะ6 Wands ก็คือชัยชนะมันได้สิ่งที่ดีกลับมาเป็น Eight of Cups แล้วมันก็เป็น6 Wands นะครับต่อไป วันศุกร์ทำไมเป็น The Death ครับคนลัคนาราศีมังกรเองอาจจะแบบว่ามีอะไรแปลกๆใหม่ๆเกิดขึ้นมาในชีวิตของตัวเองคนเองก็ได้นะลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีกุมเนาะวันจันทร์นั้นเป็น The Strength นะครับวันอังคารของคุณนั้นเป็นอะไรเอ่ยเลยเป็น The Hanged Man เนาะ Hanged Man Hanged Man Hanged Man ไปเลยนะครับผมโอ้วันจันทร์เป็น Strength ต้องอดทนวันอังคารยังต้อง Hanged Man อีกนะวันพุธอะไรครับวันพุธต้องเป็น5 Wands เนาะโอ้โหต้องทะเลาะต้องตบตีกันไป วันพฤหัสของคุณก็เป็นอะไรเอ่ย4 coin โอ้โห เนาะมีการแบบหางานใหม่ทำนู่นทำนี่หาตำแหน่งใหม่อะไรประมาณนี้เสร็จแล้วคุณก็จะได้เป็น Eight of Wands นะก็คือจะได้ในสิ่งที่นั้นที่คุณต้องการมาต่อไปลัคนาราศีมีนนะครับวันจันทร์ของคุณลัคนาราศีมีนเองเป็น8เหรียญนะครับ8เหรียญก็คือแบบว่ารู้ทางทำมากินหางานใหม่เนาะตำแหน่งใหม่หน้าที่ใหม่อะไรก็ว่ากันไป4เหรียญก็4 แปดเหรียญน่าจะคล้ายๆกันนะครับ ก็เป็นเรื่องของการทำงานนะครับ แล้วก็มาเป็นวันอังคารนะเป็น The Star มีความหวังขึ้นมาทันทีทันใด เพราะว่า Eight of Coins มาเป็นวันพุธนะครับ ก็จะได้เงินเข้ามา แล้วก็วันศุกร์เนาะไม่ใช่สิแต่วันเป็นวันพฤหัสเนาะก็จะได้เป็นสี่ Wands ก็คือความมั่นคงนะครับ แล้วมาเป็นวันศุกร์ก็เป็น King of Cup ถือว่าดีไปนะครับ ก็ King of Cup ก็เป็นราชาแห่งถ้วยนะการประนีประนอมต่างๆ นานาเนาะ ต่อไปคือลัคนาราศีเมษวันจันทร์นะเป็น Eight of Swords นะครับผมก็อาจจะมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณเนาะวันอังคารไปต่อด้วยการเป็น Chariot นะครับ วันพุธเองเป็น Justice นะต้อง เที่ยงธรรมยุติธรรมนะ เสร็จแล้ววันพฤหัสเป็น The Devil นะ โอ้ยวันศุกร์นั้นก็เป็น The Priestess นะ โอ้โหได้แต่ไพ่ใหญ่ได้ไพ่ใหญ่อยู่ตรงนี้แน่ๆเลยเนาะวันศุกร์ก็เป็น The Priestess นะครับผม High Priestess หรือว่า Priestess ก็คือต้องใช้ความสามารถใช้ด้านที่ดีหรือด้านที่ร้ายก็แล้วแต่ที่เราจะต้องการใช้นะ ต่อไปก็คือลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีพฤษภนะครับวันจันทร์เป็น The World นะปล่อยวางได้หรือว่าอาจจะได้สิ่งที่เราต้องการนะวันอังคารจะเป็น Page of Cup ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ใหญ่ที่สุดของ มี Queen มี King มี Page แล้วก็มี Knight แล้วไพ่ชุดนี้ก็จะมี Page of Cup ด้วยเนาะเป็นใหญ่เท่าบ้านเลยเรื่องของถ้วยเนาะเพราะถือว่าจะได้ในสิ่งที่เราต้องการ แล้ววันพุธของคุณก็จะเป็น Page of Cup อารมณ์เล็กลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ วันพฤหัสนั้นเป็น Two of Wands นะการที่จะต้องจัดการทำนู่นทำนี่ต่างๆนานาหรือมองอนาคตของตัวเราไว้นะครับ แล้วก็วันศุกร์ครับวันศุกร์ของคุณต้องเป็น Temperance นั่นเองต่อไปคือลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีเมถุนนะครับเมถุนวันจันทร์เป็น The Sun เลยนะครับวันอังคารของคุณเป็น The Empress นะครับผมวันพุธของคุณเป็น The Knight of the Coin นะครับวันพฤหัสของคุณเป็นสามดาบนะครับไปไหนไม่ได้นะเศร้าเสียใจนะครับโอ้โหมีการแบบว่าทุกข์ทนทรมานตัวใจนะครับแล้วก็มาเป็นวันศุกร์นั้นก็เป็น6ถ้วยนะครับก็ไปตามหาความหวังความหลังของคุณไปนะครับคนลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีกรกฎนะครับลัคนาราศีกรกฎวันจันทร์เป็น King of Coin นะเป็นราชาแห่งเหรียญน่าจะดีและรวยมากนะวันอังคารของคุณนะเป็น Page of the Sword นะครับผมก็คือเป็น ปราสาทแห่งดาบเนาะอาจจะต้องมีแบบมีการช่วงชิงสู้ฝ่าฟันกันไปเยอะแยะมากมายส่วนวันพุธของคนลัคนาราศีกรกฎนั้นเป็นสี่ถ้วยเนาะบางสิ่งบางอย่างอยู่ใกล้ตัวเรามากเกินไปเรามองไม่เห็นบางทีสิ่งสำคัญอยู่ใกล้ตานะหญ้าปากคอกนะครับแล้ววันพฤหัสของคุณเป็น Three of Light อาจจะได้บางสิ่งบางอย่างที่แบบครบสมบูรณ์ในชีวิตของคุณเข้ามา แล้ววันศุกร์ของคุณล่ะเป็นอะไรเอ่ยเป็นเก้า Wands เนาะอยู่นิ่งอยู่ด้วยความสามารถของตัวเราเองเก้าคาถานะวันต่อไปของคนลัคนาต่อไปก็คือลัคนาราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์วันจันทร์ของคุณเป็นอะไรครับเป็นเจ็ด Wands เนาะต้องทำงานช่วงชิงต้องแบบต่อสู้ต่อไปนะครับวันอังคารของคุณนั้นเป็น8ถ้วยอ้าวเป็นทางตันเนาะเราต้องหาทางที่จะออกไปทางอุโมงค์นู่นนี่นั่นที่มันมีแสงไฟวันพุธของคุณเป็น The Moon นะบางสิ่งที่เราคิดอาจจะไม่ใช่บางสิ่งที่ใช่อาจจะไม่ได้คิดนะครับแล้ววันพฤหัสของคุณเป็น3ถ้วย3ถ้วยนั่นก็คือเรื่องของการที่คุณจะเฉลิมฉลองแล้ววันศุกร์ของคุณก็เป็น Page of Wands ถือว่าจะต้องเป็นอะไรที่แบบต้องทำงานหนักๆมากๆเลยนะครับต่อไปคือลัคนาราศีกันย์ลัคนาราศีกันย์วันจันทร์ของคุณนั้นเป็น10 10ดาบเลยอะเนาะวันอังคารของคุณเป็น Queen of Cup ถือว่าโอเคฉันก็ปรับตัวนะกับ10ดาบเนาะแล้ววันพุธนั้นเป็นX View ก็คือเป็นเรื่องของ Wheel of the Fortune เนาะอะไรมันจะมามันก็ไปมันก็ไปตามดวงของมันนะแล้ววันที่เป็นพฤหัสนั้นก็คือเป็น3 coin นะครับ3 coin ก็อาจจะแบบใช้ความชำนาญมีการซื้อของเข้าบ้านนู่นนี่นั่นต่างๆนานาใช้การร่วมหัวจมท้ายกันเนาะก็คือช่วยเหลือกันนั่นเองนะปรึกษากันนะแล้วสุดท้ายก็วันศุกร์นั้นก็จะเป็นอะไรครับเป็น9ถ้วยนะครับ9ถ้วยนี้เขาบอกว่า พึงพอใจแล้วล่ะเนาะสิ่งที่ตัวเองมีไม่ต้องอะไรมากมายจนเกินไปใช่ไหม9ถ้วยหรือว่าเป็น9คาถา9คาถาใช้ความสามารถของตัวเอง9ถ้วยก็พึงพอใจแล้วล่ะ นะครับจบแล้วยังราศีกันจบแล้วเนาะ สวัสดีครับ